ข้อแรก อันนี้หนูเรียงผิด ความจริงจะอยู่ข้อแรก สิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริงหรือไม่ สิ่งที่เราพูดเป็นความจริงแล้วมีประโยชน์หรือไม่ เป็นความจริงและมีประโยชน์2ข้อแล้วนะ ข้อที่3คนฟังอยากฟังหรือไม่ ก็ต้องเอามาพิจารณาก่อน ถ้าคนฟังอยากฟังก็อย่าเพิ่งพูดนะ ยังพูดไม่ได้นะ ต้องดูข้อที่4ก่อนว่า กาลเทศะ กาลเทศะ คำว่ากาลเทศะ มันใช่เวลาที่เราจะพูดไหม ถึงแม้สิ่งนั้นเป็นความจริง มีประโยชน์ คนฟังก็อยากฟัง แต่สถานที่เวลากาลเทศะไม่เหมาะ ก็ไม่ควรพูด หลักการพูดมีอยู่4อย่างเท่านั้นเลย ถ้าเราสามารถ อยู่บนพื้นฐาน4ข้อนี้ เราก็จะเป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกัน
ยังที่ใดก็ต้องมารอ
อันนี้สาระก่อนนอนคืนนี้ ไปตัดแว่นร้านไหนสวยจัง รับกับหน้าอย่าไปตัดร้านนั้นด้วย
ลา
ปรบมือ ปรบมือจ้ะ
ตัวลง
ให้บอกร้านไหม
และแล้ว
ร้านแว่นเอื้ออาทร
ไม่ไปไม่รู้
<laughs> ร้านแว่นเอื้ออาทรจ้ะ แว่นอันเนี้ย ร้านแว่นเอื้ออาทรอยู่ตรงข้ามพันทิพย์
กลับไปแก้ไข
อยู่ตรงข้ามวันพันทิพย์งามวงวาน
พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มัน
แต่วันนี้รู้สึกว่าพูดสาระและมีประโยชน์ แล้วก็มีความสุขในการพูดพลังงานดีมากเลย เหมือนมีคนพาพูดอ่ะพี่เชา พูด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  องค์ความรู้มา มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในหัวสมองหนูอยู่แล้วไง แล้วก็พอดีพี่สาวมาจุดประเด็นอยากได้ แล้วก็ให้ แล้วก็คิดว่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจพี่เพื่อนๆน้องๆที่อยู่ข้างนอกก็ดีหรืออยู่ในคอมอยู่ในห้องนี้ก็ดีให้มันมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ที่แน่ๆผู้จัดได้ประโยชน์ชัวร์ๆอยู่แล้ววันนี้ เวลามาดูน้องจุ๋มแล้วกลับไปอิ่มเลยได้มาดูหน้าสวยๆชื่นใจบุย จ้า
มันก็เลยกลายเป็น
แค่ได้เห็นหน้าก็มีความสุขแล้วใช่ไหมขอบคุณมากๆนะจ๊ะขอบคุณพี่มารีเช่นกันนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ วันนี้ มีคนมาทำให้หนูถึงเป้าแล้วเขาก็ไม่เปิดตัวนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคงได้รู้จัก <laughs> หนูตั้งเป้าไม่ได้มากมายเลยน้ำหอมวันละขวด <laughs> แล้ววันนี้ก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไลน์แยกย้ายกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกของขวัญ ใช่เห็นหน้าแล้วมีความสุขจัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกของขวัญ ขอบคุณทุกการมีปฏิสัมพันธ์ ขอบคุณทุกการมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เคาะใจแชร์ ดูอยู่ข้างนอกหรือดูอยู่ในห้อง หวังว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ หนูก็จะมาให้ได้ทุกวันประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มโดยประมาณนะคะ เป็นเวลาหลังเลิกงาน แล้วก็มาพูดคุย มาทักทาย มาส่งกำลังใจ มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน มาให้ความสบายใจกันเป็นพื้นที่ของความสบายใจเป็นพื้นที่ของพลังงานบวกเป็นห้องของพลังงานบวกไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนทำอาชีพอะไรคุณก็เข้ามาได้หมดนะคะเราไม่ได้แบ่งแยกแบ่งชั้นวรรณะขอแค่คุณเอาหัวใจคุณเข้ามาบื้ย เป่าดีเนาะ <laughs> แวะมาไลฟ์บ่อยๆนะเพื่ออยากเห็นหน้าสวยๆเดี๋ยวนี้ไลฟ์ทุกวันแล้วจ้ะช่วงเวลานี้เลยชอบแนวนี้ <laughs> ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าก็ไปดูเนี่ยไปดูย้อนหลังได้ที่หนูตัดทิ้งไว้อะคือหนูไลฟ์จริงจังได้ประมาณ 4-5 วันแล้วมีแต่คำคมเยอะ <laughs> มันมาเองมันมาเองมันมาด้วยหัวใจนะคะน่าฟังมากขอบคุณค่ะแค่มีคนชอบมีคนชมจากความรู้สึกจริงๆหนูก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่วันนี้ขอเป็นวันที่ฝันดี เหนื่อยจากงานมาก็ขอให้อาบน้ำพักผ่อนหลับสบายตื่นขึ้นมาเป็นวันใหม่นะคะเราเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะทุกคนเรารู้ทันมัน เรารู้ทันว่าความทุกข์มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราก็แค่สลัดมันออกให้ไววิธีเอาความทุกข์ออกจากใจมันมีหลายรูปแบบหลายวิธีมากๆเลยอย่าให้ความทุกข์นั้นมันอยู่กับเรานานนะคะมันเป็นสนิมมันเป็นขยะมันไม่ดีหรอก เราเกิดมาเพื่อมีความสุขเราต้องเอาความสุขเข้ามาให้มากๆให้บ่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวสิ่งจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสัจธรรมความเชื่อใดๆที่เราเชื่อมันก็จะถาโถมแต่ความสุขมาให้เราเพราะเขาจับสัญญาณได้ว่าเราชอบสิ่งนี้เราชอบความสุขเราชอบความสบายใจแล้วเขาก็จะจับสัญญาณสิ่งที่สบายใจมาให้เรา แล้วก็เราปรับโลกภายในได้โลกภายนอกเปลี่ยนตาม